สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ปมทองมาลากุล ณ อยุธยา นำคณะผู้ถวายเงินในการดำเนินงานของมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์และคณะกรรมการด้านทุนการศึกษาของมูลนิธิเฝ้า โอกาสนี้นายณัฐวุฒิสังขสโล เฝ้ารับเสด็จพระราชทานทุนพระราชทานไปศึกษาต่อยังมหาวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดงเวียนนา ณ กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรเลีย
เวลา 17:40 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้ รองศาสตราจารย์ปงทองมาลากุลณอยุธยา นำคณะผู้ถวายเงินในการดำเนินงานของมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์และคณะกรรมการด้านทุนการศึกษาของมูลนิธิเฝ้า ในการนี้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นายณัฐวุฒิสังคัตโรที่ได้รับทุนพระราชทานไปศึกษาต่อที่ University of Music and Performance Arts เวียนนา สาขาดับเบิลเบส